มีบุตรสองคน ตลอดระยะเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ คุณยายตาสามารถเป็นบุคคลที่มีความขยันขันแข็ง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อญาติพี่น้อง และเพื่อนบ้านด้วยดีเสมอมา มีความประหยัดมัธยัสถ์ อบรมเลี้ยงดู และให้การศึกษาแก่ลูกทุกๆคนเต็มกำลังสามารถ บั้นปลายชีวิต หลังจากคุณพ่อสงสามารถ ผู้เป็นสามีได้เสียชีวิตลง คุณยายตาสามารถก็เจ็บออดๆแอดๆ สุขภาพเบาหวานและความดันโลหิตสูง บุตรธิดาได้นำไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาสารคาม โดยตลอด อาการดีบ้างทรงบ้าง เมื่อวันที่ 18 สิงหา พ.ศ. 2555 คุณยายตาสามารถมีอาการช็อก บุตรธิดาได้นำส่งโรงพยาบาลมหาสารคาม พักรักษาตัวในห้องไอซียู จงเป็นตบะ พลวัตปัจจัย หนุนนำดวงวิญญาณของคุณยายตาสามารถ ไปสู่สุคติภพ สวรรค์ นิพพานเทอญ
ดวงใจ ดวงน้อยของแม่ เฝ้าดูแล ให้ความรักดังชีวัน ด้วยชีวิต และด้วยดวงจิตผูกพัน ลูกคือที่สุดแห่งฝัน รักคงมั่นสวยงาม แม่หนาว เพื่อให้ลูกอุ่น แม่หิว เพื่อลูกอิ่มหนำ แม่ทนทุกข์ เพื่อลูกสุขล้ำ แม่ทนทำ เพื่อลูกสุขใจ บุญคุณค่าน้ำนมแม่ เฝ้าดูแล ไม่อาจทดแทนใดๆ แม่เพ ยงหวัง ให้ลูกมีสุขสดใส ก็คือความสุขแห่งใจ โดยไม่ต้องตอบแทน ดวงใจ ดวงน้อยของแม่ เฝ้าดูแล ให้ความรักดังชีวัน ด้วยชีวิต และด้วยดวงจิตผูกพัน ลูกคือที่สุดแห่งฝัน รักคงมั่นสวยงาม แม่หนาวเพื่อให้ลูกอุ่น แม่หิว เพื่อลูกอิ่มหนำแม่ทนทุกข์ เพื่อลูกสุขล้ำแม่ทนทำ เพื่อลูกสุขใจ บุญคุณค่าน้ำนมแม่ เฝ้าดูแล ไม่อาจทดแทนใดๆแม่เพียงหวัง ให้ลูกมีสุขสดใส ก็คือความสุขแห่งใจ โดยไม่ต้องตอบแทน
หนึ่งเดียวนี่หรือคือคำว่าแม่ เป็นผู้ชูบเลี้ยงดูแล หวังให้กำเนิดลูกหญิงหรือชาย แม่ให้ทุกอย่างกระทั่งชีวิตเลือดเนื้อร่างกาย แม่รักลูกปานดวงใจ ในคันนอกคันท่านคอยถนอม ประคบประงมป้อนนมป้อนข้าวกล่อมเกลี้ยงเพียรเลี้ยงดูเรา ริ้นไม่ไต ไรไม่ ตอมโลกนี้มีแม่ จึงได้มีเราแม่คือเบ้าหลอม บุญคุณแม่ล้นกระหม่อม ท่วมดินท่วมฟ้าชลาลาย แม่คนเดียว เลี้ยงดูลูกได้หลายคน แล้วลูกหลายคน เลี้ยงแม่คนเดียวได้ไหม เมื่อแม่ยังอยู่ ควรกตัญญูให้ท่านชื่นใจ เป็นลูกดี ให้ท่านได้ ท่านคงตายแบบปิดเปลือกตา หมื่นดินพันฟ้ามหาสมุทร ทุกจุดรวมเข้าด้วยกัน นั้นยังไม่ครึ่งพระคุณมารดา ลูกเป็นหนี้แม่ และไม่อาจใช้จนชั่วชีวา สำนึกในกรุณาข้าทูลบูชาเจ้านี้ชีวิต แม่คนเดียว เลี้ยงดูลูกได้หลายคน แล้วลูกหลายคน เลี้ยงแม่คนเดียวได้ไหม เมื่อแม่ยังอยู่ ควรกตัญญูให้ท่านชื่นใจ เป็นลูกดี ให้ท่านได้ ท่านคงตายแบบปิดเปลือกตา หมื่นดินพันฟ้ามหาสมุทร ทุกจุดรวมเข้าด้วยกัน นั้นยังไม่ครึ่งพระคุณมารดา ลูกเป็นหนี้แม่ ไม่อาจชดใช้ด้วยค่าเงินตรา จึง ขอปวารณา จะทำกรรมดี ใช้หนี้บุญคุณ